บรรยากาศงานประกาศรางวัลสำหรับคนดนตรี THEGUITARMAGAWARDS 2022 ที่จัดกันขึ้นไปเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็เป็นไปอย่างคึกคักเลยทีเดียว เมื่อเหล่าศิลปินดารานักร้องและคนที่อยู่เบื้องหลัง ตบเท้าเข้าร่วมงานกันอย่างเนืองแน่น โดยหนึ่งในนั้นก็คือ bowkylion หรือพิชญ์สินีวีระสุทธิมาศศิลปินสาวแห่งยุคที่ในปีนี้เจ้าตัวยังสามารถคว้ารางวัลใหญ่ติดไม้ติดมืออย่าง Best Female Artist of the Year เป็นไปตามคาดหมาย ซึ่งแน่นอนว่านอกจากจะมีทั้งเพื่อนพ้องน้องพี่คนสนิททั้งในวงการและนอกวงการ เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าตัวอย่างล้นหลามแล้ว อีกหนึ่งหัวข้อที่หลายคนอดทักและอดที่จะพูดถึงไม่ได้ นั่นก็คือชุดสวยแซ่บสุดเซ็กซี่ของ bowkylion ที่สวมใส่มาร่วมในงาน เพราะนอกจากจะเข้ากันดีๆกับรูปร่างและสไตล์ของเธอแล้ว ดีไซน์ของชุดก็ยังแอบโชว์ความเซ็กซี่เบาๆ จนบรรดาช่างภาพสื่อมวลชนต้องรัวชัตเตอร์เก็บช็อตเด็ดๆกันคึกคักเลยทีเดียว
โทษนะผมได้ยินคำว่าเยี่ยวมากเลย อ๋อเปรี้ยวมากขอบคุณมากครับโทษทีครับโทษที
สวัสดีค่ะ bowkylion ค่ะ หนูไม่ได้เตรียมอะไรมาพูดเลยอะ แต่ว่า นี่เป็นงานที่หนูตื่นเต้นที่สุด เพราะว่าเป็นงานของคนดนตรีแบบจริงๆ แล้วก็ วันนี้หนูได้มีโอกาส พาขนตาของตัวเองขึ้นมารับรางวัล มันก็สมกับที่หนูแต่งหน้ามาตั้งแต่เที่ยงนะคะ ค่ะก็ขอบคุณกีตาร์แม็กนะคะที่ให้รางวัลนี้กับหนู แล้วก็ขอบคุณ What the Duck มากๆนะคะ ที่สนับสนุนทุกๆอย่างมาตั้งแต่ หนูยัง ไม่รู้จักตัวเองเลยด้วยซ้ำว่าหนูสามารถทำสิ่งนี้ได้ แล้วก็ ที่ผ่านมาหนูคิดว่า รางวัลไม่ใช่ สิ่งที่จะวัดอะไรเลยว่าเราเก่งจริงหรือเปล่า หรือว่า เรารักสิ่งนี้จริงๆ แต่ว่ารางวัลนี้ก็ มีความสำคัญกับหนูมากๆ แล้ววันนี้ การได้ขึ้นมายืนตรงนี้มันก็เหมือนทำให้หนูรู้จริงๆว่าหนูเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้ค่ะ ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ หรือว่าปีนี้ก็ หนูดีใจที่มีทุกคน แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ support หนูฟังเพลงของหนูค่ะ หนูก็ หลังจากนี้สิ่งที่หนูจะทำ หนูก็คง กลับบ้านไปเป็นหินก้อนเดิม หินที่ กลั่นกรองน้ำที่สะอาดที่สุดให้ทุกคนได้ฟัง หินที่ มีตั้งแต่ชั้นหยาบที่สุดไปจนถึงชั้นที่ละเอียดลงมา เพื่อกรองน้ำที่บริสุทธิ์ที่สุด นั่นก็คือบทเพลงที่จริงใจต่อผู้ฟังมากที่สุด หนูจะทำเพลงต่อไปค่ะ แล้วก็ หนูจะพยายามไม่ทำให้พวกคุณร้องไห้นะคะ เหมือนที่พี่กระเทยบอกเนาะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ